จัดของกันอยู่เลย อันนี้เราได้ในห้องเลย4 คน เพราะเรามา4 คนกันเลย เราออกไปดูคนอื่นกัน เราก็มีของมาเตรียมเดิน ก็มีการชั่งกิโลด้วย แล้วก็มีลูกหาบ
เกินไหมคนละเท่าไหร่
ลูกหาบก็จะมาแบกของ ใครเช่าที่นอนแผ่นรองนอนเป็นก็จะมีกิน อาหารที่ฮอตฮิตของที่นี่ก็คือเฝอ แล้วก็ส้มตำ นำโดยคุณติ๊กโคตรเผ็ด พริกกี่เม็ดไม่ได้นับคิดดู นี่ แล้วอันนี้มันจะเหมือนกับ feeling เส้นเล็กน้ำใช่ป่ะ เส้นเล็กน้ำหมู เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ
ต้องการอะไรจากสังคมอ๋อตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถ
ตอนนี้
แต๊ก
ดีมากค่ะทำหน้าที่
ไปไหนนะคะ ไปเดินจุดเริ่มเดิน
นี่นะคะ โอเค
ขึ้นแล้วนะ
ได้ค่ะ เฮ้ยถือให้หน่อย ขอบคุณค่ะ
ฝนเหมือนจะมาแล้วเลยอะ
หายกันแล้วนะจากที่วันนี้ฉันเหยียบเท้าเธอ3 รอบ
ไม่สามรอบฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ ฉันขอริม นี่เจมส์ทำหน้าที่
อันนี้มันเป็นวิดีโอจะมาถูกกันคะ
เออว่ะ
อันนี้คือเราอยู่ต้นหมู่บ้านนะเนี่ย ตามนี้นะหมู่บ้านนะ
เนี่ยให้ดูบรรยากาศ ไปต่อ นี่เราถึงจุดจอดรถที่ทุกคนจะต้องเตรียม
พึ่งหรือคุณถ้าคุณนี่ขอยาฉีดเลยนะ
โอเค เราพร้อมไหมคะ
นี่เธอถ่ายกล้องหน้าหรือถ่ายกล้องหลัง
ไข่มันมีกล้องเดียวโปโปมีกล้องเดียวปะคะ
อ๋อ sorry ฉันเห็นมันมีคลิป
เธอทำดิฉันงงมากเลยค่ะ
คนไม่มีกระเป๋าคุณเอาไปไหมคะ ช่วยได้นะระหว่างทาง
มาค่ะพวกเรา บอกมือหน่อย เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้ว โอเค นะคะพื้นเป็นอย่างนี้ ดูการแต่งกายซะก่อนการท่าก่อนนะคะเราค่อยเข้าไปเอ้ยเดินเท้ารองเท้าเดินป่านะคะแล้วก็เดิน ได้ยินเสียงน้ำเลยอ่ะ โอ้โห มันจะเริ่มเป็นแอ่งๆแล้ว เพราะว่าเมื่อวานฝนตก นี่ มีหน้าทำไมถึงได้ยินเสียงน้ำเดินมาถึงก็โจ๊ะเลยค่ะโจ๊ะดื่ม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 โจ๊ะดื่มดื่มอย่างนั้นเลย โอเค เราไปปีนกันบ้าง มานี่ทั้งสองคนเลย ยังไง นี่คนที่ลงข้างล่างก็จะเดินอย่างนี้ เปียกประมาณขึงแข้งครึ่งแข้งไม่ใช่ขึงแข้ง เราไปอันนี้แล้วกัน ไปติ๊กลุย
เอาวิดีโอหรือเอา
มือเดียว
วิดีโอแล้ว
อ่ะเอาก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ
เรามากันหลายคนนะ ไม่ใช่มาแค่สองคน เห็นไหมชาวคณะเรากำลังเดินมา ด้วยอย่างนี้ ต้นสูงเลยอ่ะ โอ้สูงมาก ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทุ่งราบโบลาเวนนะคะ วันนี้แดดดีมาก ตอนนี้เรากำลังทำเต็นท์กันอยู่ แดดแรงมากวันนี้ อันนี้เต็นท์ของรักนอนกับน้องปอ น้องปอวุ่นวายอยู่กับ ภารกิจแล้วดูคนนั้น <laughs> ตรงนั้นเป็นเต็นท์กลางนะคะ ที่เหมือนกับเป็นผ้าใบกลางอยู่ แล้วทุกคนก็กางกันขมักเขม้นมากเลย ดูรองเท้าซะก่อน
เดี๋ยวไปเอา
เละอะเละจมไปทั้งขา ข้างในกันน้ำออกด้วยค่ะ เช่นกัน
เปิดเหมือนกันค่ะ
<laughs> พอเรามาถึงแล้วเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ต้องมาความสะอาด เอารองเท้าออกมาผึ่งนะคะ
ถูกต้อง
อย่างงู้นนะคะ
ผึ่งไหม
เห็นไหมคะ ผึ่งกันทั่วสารทิศ
เนี่ยผึ่งได้รีบผึ่งก่อน
เพราะว่าวันนี้แดดแรงมาก สิ่งที่ควรกระทำ
เฮ้ยอย่าถอยมาครับน้ำหนอง
สิ่งที่ควรกระทำ
ผึ่ง
โอเค จัดไป
ผึ่งรองเท้า
อันนี้เราก็กางเรียบร้อยของใส่ โอเค พร้อม sample ค่ะ
ด้วยฝีมือการกลางของปอคนเดียวซึ่งพี่รักไม่ได้ช่วยอะไร
คนโก
ไม่ว่าจะเป็นการ
ห ก <laughs>
ปักสมอบกใดๆนี่คนช่วยปอนี่ต้องปรบมือให้เจมโห
ดูตัวเองยังทำไม่เสร็จเลย
เสียสละให้พี่ไง
<laughs> นี่ เรามาเจอหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ
เอ อฉลาด
นี่ดูนะ อันนี้ยังเปิดอยู่เลย เยอะมาก เป็นพุ่มเลย แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้น้อย สีม่วงตรงนี้เราอยู่ที่ทุ่งโบลาเวน อันนี้ยังตูมอยู่เลยไม่ออกดอก
แต่ว่ามันปกติเขาจะมีแบบเป็น ไอ้นี่นะ เป็น feel แบบเป็นพุ่มอะ
เรามาเร็วไง มันเลยยังไม่ค่อยมีดอก
ไม่ฝนตกเปล่า พี่รักเขาไปเดินทางนู้นกันนะเขามาผิดทางเหรอ
ตรงนี้คนเดินเต็มเลย อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์ของเรา
คือแคมป์ของเรา ไอ้สองตัวนั้นแม่งไปขี้ชัวร์ ไปสไกล
เนี่ยตรงนั้นเป็นจุดเต็นท์ของเรา เต็นท์ของสีฟ้า เต็นท์ของเราอันนี้ นะคะ มีหลายกลุ่มมากเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน ไปด้านนู้น นะคะ นี่มาด้านนู้นกันนะ ไปดูวิว เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรตรงนู้น นี่
10,000
เราเห็นน้ำตกตาดขมึดตรงนี้นะคะ มีน้ำ พรุ่งนี้เราจะไปที่นี่ โห น้ำแรงมาก ตอนนี้เราอยู่นี่นะคะ
โหซูมแล้วมันไม่ได้เลยว่ะ
วันนี้ฟ้าดีเห็นไหมคะ ฟ้าสดใสวันนี้ นี่พอเดินมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูป เป็นดูพระอาทิตย์ตก คนเพียบ เราก็เดินไป อ๋อ ตรงนี้ก็เห็นน้ำตกตรงนู้นด้วยนะ
น้ำตก
เออ นี่ถ้าแบบฟ้าเปิดคงแบบ ถ้าไม่นี่คงสวยอยู่นะ มองเห็นไปไกลๆอย่างเงี้ย
มันก็น้ำตกหน่อยนึง
เฮ้ย น้ำตกเต็มเลยอ่ะ นี่มิสเตอร์เจมของเรา เห็นน้ำตกกันปะคะ เดี๋ยวซูมก่อน น้ำตก ข้างล่างน้ำตก ใครจะรู้ว่ามากับที่นี่ เรามีหมูกระทะค่ะ โอเค ค่ะ มากับที่นี่ ได้กินชาบูนะ นี่เป็นไงล่ะ
น้ำดำเด้อ
นี่เห็นไหม วันนี้อร่อยแน่นอน
กล้องสีสวยจริงด้วย กล้องเหมาะกับการเป็นบล็อกเกอร์
ซัมซุงค่ะ ได้สวยสวย แล้วดูหม้อนี้ค่ะ หม้อนี้
นี่วิธีการกินชาบูแบบเร็วๆที่แท้ทรู กองโจ
นี่ตอนช่วงเช้า ตอนนี้6:30ค่ะ นี่นะคะ นี่น้องปอของเราจัดของคุณติ๊ก คอนเทนต์มาค่ะ แต่ว่าน้องเจมยัง เฝ้าโดมอยู่นะคะ 6โม โมงครึ่ง นี่ดูแต่ละคนเตรียมพร้อมกันขนาดไหน
แก้วหนูเดียวแล้วกับกุ๊ดไนท์เลย
ตบตูดตบตูด
ตบตูดน้อง แต่มันอร่อยนะ
กินง่ายเฮียแต่ถ้าเมาเมื่อไหร่อะมึงเอ้ย
มันอร่อยก็ต้องกินทีละนิด
อันนี้เก็บเต็นท์กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆนี่นะคะ ดูมีทั้งแดด นี่แต่ละคนเก็บเต็นท์กันอยู่ อันนี้ถ้าเกิดใครจะฝากของมีของให้ลูกหาบแบกก็ต้องเอาไปรวมกันตรงนี้นะคะ งานของเราคนนี้กำลังใส่รองเท้าค่ะยึดเก้าอี้น้องมาอีก น้องกำลังทำถอนเต็นท์อยู่
แหม
นี่นะคะ ดูกิจกรรมของแต่ละคน นะคะ ดูรองเท้า ดูรองเท้า
อันนี้นะ
เปียกมาก
ถ่ายเปียให้เรา
ชุ่มฉ่ำไปถึง ทุก นิ้ว นะคะ เรากำลังจะออกเดินทางแล้ว กำลังจะ9 โมงแล้วค่ะ ไป ไปค่ะ
SM มันปรับได้มันปรับได้ เอาไหนพี่เปียกเลือกเลย
นะคะ เจอคนประสบอุบัติเหตุ รองเท้าประสบอย่างเดียว เดินเดินอยู่เป็นเป็ดเฉย ก็เลยขอพี่ลูกหาบให้ช่วย
ขอบคุณนะคะ มัดรองเท้ามัดกับเชือกหนูก็ได้ค่ะ
มัดให้หน่อย กลายเป็น
เชือกผูก
ซาโลมอนเทรลรุ่นใหม่
เนาะ ใช่
ขีบแดง
เพราะเดี๋ยวมันไม่งั้นมันหลุดแน่เลย
แล้วมันจะหลุดไหมอ๋อ
ใช่เดี๋ยวให้พี่เขาช่วย
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยว
เย้ อันนี้นะคะ เราเดินลงมาจากตรงนี้ โบกมือเร็ว ดาด้า
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยค่ะ นี่ ริมแดง
รองเท้าพัง
ริมแดง
ระวังอย่าไปชน
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย ให้พี่เขาไปก่อน เชิญค่ะ ปิดก่อนนี่ดูลูกหาบที่ลูกหาบเขาลง โอเค ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปก่อนไหมคะ
ไปดิไปก่อนเลย
อันนี้ระหว่างทางมีเซเว่นด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำอัดลม น้ำเก๊กฮวย น้ำเปล่า ระหว่างทาง นี่ก็มีเซเว่นของเรา โอเค ไปต่อ ตรงนั้นเป็นจุด drop กระเป๋า นี่พอเราลงมาตรงนี้ เราก็จะมาเจอกับบันได ตอนนี้เป็นจุดแรกที่เราสามารถเห็นน้ำตกได้ น้ำแรงมาก มีคนเล่นน้ำอยู่ข้างล่างด้วย โอเค เดินไปเดินมา อันนี้เราขากลับแล้วนะคะ จากน้ำตก นี่ต้องขึ้นมา คือลงไปน้ำตกทางไหนก็ขึ้นทางนั้น โอเค ไป ดูต้นนี้สิ ตรงนี้ คนนำทางเขาบอกตรงนี้ ถ้าเกิดเจอต้นนี้ตอนขาขึ้นแปลว่าถึงครึ่งทางแล้ว โอเค อีกครึ่งทางสู้ ไป และตัวเปียก ดูดิ หมอก เฮ้ย ฝนตกค่ะ ตอนนี้ฝนตกอยู่หมอกหนามาก ต้นนี้ใหญ่มากเลย ไม่ดู ดูต้นนี้ดิ ต้นใหญ่มาก โอเค เราไปด้านนู้นไป
สะพานพังแล้ว
สะพานพังแล้วเดินไม่ได้ เสียใจ ไปก่อนเลย ตรงนี้น้ำแรงมาก เขาให้ผู้ชายมาช่วยจับข้าม ถ้าตกลงไปนี่ เจอกันใหม่ ข้างล่างสุดเดินขึ้นมาใหม่
ไปค่ะ สู้ไม่สู้ อย่าเพิ่งให้เขาจุงดิ รอก่อน
อุ้ยแพ้
มันเรื่องแตกแตก
แพ้ เนี่ยกลับแล้ว วิดีโอค่ะ
อ้าวถ่ายอะไรของเธอ
ถ่ายกลับไงกลับแล้วนี่กลับแล้วนะคะ
อ๋อเขากลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนพาหนะที่เรียกว่ารถแท็ก รถแท็กบรรทุกหมู
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ยิ้มเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ดูหน้าแต่ละคนดิ
เหนื่อยมากอะ ไม่เหนื่อย
แม่ครัวทำอะไรคะอันนี้กับแก้มงวดสุดท้ายใช่ไหม
กับแก้มค่ะกับแก้มสำหรับคืนนี้ของเรา
ได้ข่าวว่าแม่ครัวทำตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหมคะ
แม่ครัวมาล็อตแรกเลยค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะทุ่มครึ่ง
6:30ปะ
ทุ่มครึ่ง
จะทุ่มปะ
เฮ้ย6 โมง 6 โมง 6:15 6:20
6:35
6:35แล้วเหรอ เร็วแม่ครัว
ใจเย็นนะคะแม่ค้ากำลังเริ่ม
จำไม่ได้
ทำไม่ได้นะอย่ามาฆ่าพ่อ อยู่บางคนจะกลับบางโพ
กินเมาๆอร่อยอ่ะ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
กินด้วยกันเอาเก้าอี้ออกกูว่ามูฟมาเหอะมูฟมาเหอะข้างล่างมูฟขึ้นมาข้างบนเหอะ
เดินลูกเตาเลย ลูกเตาไปแล้วอ่ะ
มูฟมามูฟมา บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
นิ่งค่ะวันนี้เรามาใส่บาตรกัน ชุดละ120 บาท
แม่หมอน้ำขวดเล็กให้พระอะค่ะ หนูว่าใส่เป็นโหลแม่น้ำโหล
มีชุดด้วย อันนี้6 โมงแล้ว ตอนนี้รอพระมาอยู่ อันนี้ชุดบิณฑบาต
ดีต้อนรับเข้าสู่ ชมรมคนทำบุญ ที่เมื่อคืน
หลังจากที่
ชมรมคนบาป คนบาปมาทำบุญ
ล้างบาปแล้ว แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ทำใหม่
เหมือนภาพวาด กรรมยามเช้า นางก็มานั่งเป็นนางแบบ นี่คือต้นส้มโอ ตรงโฮมสเตย์ที่เรามาพักเยอะมาก แล้วชาวบ้านเขาก็ปลูกกาแฟด้วยนะ กาแฟ เพียบ อันนี้ เป็นโฮมสเตย์ที่เพิ่งเสร็จ ยังไม่เสร็จดีข้างบน ข้างล่างก็คือให้เรานอนพักกันได้แล้ว นี่ก็เป็นสวนหลังบ้าน ก็มีห้องน้ำทั้งหมด 4 ห้องให้เข้า รวมห้องอาบน้ำด้วยในตัว เราตากผ้านะคะ เล่นน้ำตกกลับมาผ้าเปียกเอามาตาก ตอนนี้กำลังเตรียมตัวออกกันแล้วนะคะ นี่เราเตรียมตัวออกเดินทางได้ ดูน้องขึ้นไปรอแล้ว รถตู้มาหรือยังนะ ไปดูข้างบนก็จะเตรียมของ อันนี้นั่งรอรถตู้มาอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองหลวงนะคะเนี่ยมา กับเราต้องถ่ายกับป้ายซะหน่อย ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ต่างๆ ถ้าเกิดจะมาเที่ยว ที่ Bolaven นะคะ ก็ต้องมาพักที่หมู่บ้านนี้ก่อน ชิลมาก นี่อันนี้คือ เดินเล่นในหมู่บ้านนะกันนะคะ ดูบ้านแต่ละบ้านปลูกกาแฟกันเยอะมาก อากาศดีอะเนาะเย็นๆ นี่บ้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ยกใต้ถุนสูง นี่อันนี้แม่น้ำโขงเหรอ นี่เราขับข้ามแม่น้ำโขงอยู่ สวยมากเลย อันนี้สะพานมิตรภาพเหรอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามรักในทริปใหม่เร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ